สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ เพื่อนๆล็อกอิน Facebook ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจำไม่ได้นะครับว่าล็อกอินเมื่อไหร่ เพราะว่าเวลาจะเข้าใช้งานก็กดที่รูปไอคอน หรือว่ารูปรูปรูปของชื่อตัวแอปอะตรงมือถือ กดเข้าไปตรงนั้นปั๊บมันก็จะเข้า Facebook เลยใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆอ่ะเข้าไปดู password Facebook ของเรากันนะครับ ดูแล้วจดไว้หรือจะดูดูเพื่อความจำก็ได้นะครับ ดูไว้ว่าว่ามัน password อะไรนะครับเผื่อฉุกเฉินขึ้นมา เราจะได้รู้ว่าเราต้องเข้าไปดูตรงไหนหรือ หรือถ้าใครจดเก็บไว้เวลาฉุกเฉินขึ้นมาจะได้เอามาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะดู password Facebook ยังไงครับผม โอเคครับอ่าอันดับแรกนะถ้าเหมือนที่บอกครับถ้าเราจำ password ไม่ได้แล้วนะครับมาเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เริ่มแรกไปที่ตัว Gmail ก่อนเลยครับ นี่นะครับ ไปที่ตัว Gmail ตัวนี้นะครับ ใครไม่มี Gmail ก็ให้ไปสมัคร Gmail ไว้ก่อนนะครับ ผมเข้าไปใน Gmail อ่าลงทะเบียน Gmail at Gmail ไว้เสร็จนะครับผมโอเคเข้าไปปุ๊บ นะครับ พอเราเข้าไปแล้วนะครับ ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับมุมตรงนี้ ปกติมันจะเป็นตัวชื่อย่อเป็นอักษรย่อของชื่อที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับ ของผมขึ้นต้นด้วย W นะเพราะว่าผมล็อกอินด้วยชื่อวิรัตนะครับ ผมเป็นชื่อของผมนะครับ นี่นะครับพอเราแตะเข้าไปแล้ว ดูตรงด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ว่าเป็นชื่ออีเมลของเราหรือเปล่านะครับ ที่เราล็อกอินปกติแล้วชื่ออีเมลตรงนี้จะเป็นชื่ออีเมลที่เราล็อกอินตั้งแต่วันแรกๆที่เราซื้อโทรศัพท์เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอีเมลที่เราใช้ในการสื่อสารปกติทุกวันอยู่ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้ชื่อมันตรงนะครับ โอเค ให้มาที่ตรงนี้เลย ถ้าชื่อไม่ตรงก็ให้ดูด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้น่าจะมีอีเมลอีกที่เป็นอีเมลของของเราอยู่ของผมจะมีอีเมลอยู่เยอะมากเพราะว่าผม ใช้ในการล็อกล็อกล็อกอินเรียนออนไลน์ของลูกด้วยนะครับ แล้วก็บางครั้งใช้ในการทำคลิปด้วยนะครับ มันก็เลยมีอีเมลอยู่หลายตัวนะครับ แต่ตัวหลักๆของผมก็คือจะเป็นตัวบนนี่แหละนะครับ โอเค เสร็จแล้วถ้าข้างบนเป็นเมลของเราแน่ๆให้เราเข้าตรงนี้เลยครับ จัดการบัญชี Google นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เพิ่ม โอเคพอแตะเข้าไปแล้ว ตรงแถบด้านด้านบนตรงนี้ครับ ตรงแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเลยครับ เลื่อนไปเลย หาตรงคำว่าความปลอดภัยครับ นี่ นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างเกือบล่างสุดนะครับ เลื่อนลงไปเลย นี่นะครับ เกือบล่างสุดตรงช่องนี้ เครื่องมือในการจัดการรหัสผ่านตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้ามาแล้ว มันบอกว่าตรงนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะมีการเก็บรหัสผ่านอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด รายการ ซึ่งเป็นรหัสผ่านเห็นไหมครับ เยอะมากเลยเป็นเว็บต่างๆ เป็นอะไรต่างๆที่เราเคยเข้าไว้แล้วเราก็เซฟไว้ในตัว Google นะมันก็จะเซฟไว้ตรงนี้ให้นะครับ ให้เราเลื่อนไปอ่ะ คือวิธีการนี้จะใช้กับตัวแอปอย่างอื่นก็ได้ที่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องการดู password ของ Facebook ใช่ไหมครับ ผมเลื่อนลงมาก่อน นี่เจอ Facebook ละ เห็นไหมครับของผมมันจะบอกว่า Facebook มีอยู่ห้าบัญชีนะครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนที่บอกครับในเครื่องเนี่ยมีบัญชีที่เป็น Facebook ของลูกที่ใช้เรียนออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็มี Facebook ที่ผมใช้ในการทำคลิปด้วยนะครับ มันก็เลยดูเยอะๆไปหน่อยนะครับ โอเค แตะเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วมันจะขึ้นว่าหากต้องแก้ไขรหัสผ่านที่บันทึกไว้ให้ตั้งค่าการล็อกหน้าจอในการตั้งค่า โอเค อ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ เราต้องไปตั้งค่าหน้าจอปกติแล้วเครื่องของผมเวลาผมอ่าตั้งไว้แล้วผมหยิบมาจะใช้ใช้งานอ่ะ ผมแค่ปัดเฉยๆ หรือผมแค่กดปุ่มมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ โดยไม่ต้องใส่รหัสนะครับ แต่ถ้าของของใครที่ต้องใส่รหัสอยู่แล้ว มันจะไม่ถามอย่างนี้นะครับ อันนี้ของผมไม่ได้ใส่มันเลยถามนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตั้งก่อนนะครับ การเข้าไปตั้งก็คือแตะตรงนี้เลยครับ การตั้งค่าเลย แตะเลยปุ๊บ นี่นะครับ มันมาอันนี้ เห็นไหมครับ ของผมปกติแล้ว มันจะขึ้นนี่ แค่ปัดอย่างเดียว มันบอกแล้ว นี่ชนิดของการล็อกหน้าจอปัจจุบัน เห็นไหมครับ แค่ปัดอย่างเดียว ผมแค่ปัดผมก็เข้าใช้งานโทรศัพท์ได้แล้ว แต่มันต้องการจะให้เราตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ ตั้งเลย เลือกเป็นตัว ตัวพินครับ นี่ครับ ตัวพินตัวนี้นะครับ แตะเลย ปุ๊บ โอเค มันน่าใส่ตัวเลขอย่างน้อยสี่ตัว อันนี้ผมใส่เพื่อจะเทสเฉยๆนะ ผมใส่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ก็กดดำเนินการครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ใส่พินอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตกลงครับโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันตั้ง ตั้งรหัสแล้ว กดเรียบร้อยข้างล่างเลยครับ นะมันก็จะให้เราใส่พินอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเข้าไปดูตัวไอ้ password เมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดำเนินการ โอเคครับ พอเราใส่รหัสแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าของ Facebook ที่มีบอกว่ามีอยู่ห้าบัญชีใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วนะครับ บัญชีตัวแรกนะครับ บัญชีตัวแรกชุดแรกชุดนี้ จะเป็น username กับ password ของ Facebook ของเรา นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงจะมีกี่บัญชีก็ตาม เพราะตอนนี้ของผมเข้ามาปุ๊บเนี่ย ชุดแรกเนี่ยเป็น username กับ password ของ Facebook ผมเลยนะครับ ส่วนอีก สี่ บัญชีด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นของลูก จะเป็นของที่ผมใช้ทำคลิปหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ปนๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าตัวนี้เป็นของผมแน่ๆนะครับผม โอเค อันนี้คือแล้วถ้าสมมติเราจะเข้าไปดูนะครับ สมมติเราจะเข้าไปดู password ข้างบนอ่ะตัว username อ่ะมันมันโชว์อยู่แล้วแน่ๆ นะครับ password มันจะเป็นไข่ปลาจุดๆๆอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการจะเข้าไปดูเราต้องกดตรงนี้ครับ นี่ รูปตาที่กากบาท นั่นนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดู หนึ่ง นะครับ มันก็จะโชว์ password ขึ้นมาให้ ด้านซ้ายมือที่เป็นรูปไข่ปลาเมื่อกี้มันจะโชว์ password ขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดแล้วก็กดทีหนึ่งครับ นี่มันก็ปิดไป มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ใครว่างๆ ใครที่ จำไม่ได้ลองกดเข้ามาแล้วจดเก็บไว้หรือทำยังไงก็ได้นะครับ ดูไว้บ้าง เพราะเดี๋ยว เพื่อนๆก็รู้อยู่นะครับ บ่อยครั้งมากที่ลืม password Facebook นะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ เครื่องพัง format เครื่องไปเข้าเครื่องอื่นนะครับจำ password ไม่ได้ปัญหานี้จะมาแน่ๆนะครับผม โอเค อันนี้คือในส่วนที่ ที่ เรา login ด้วยด้วยเมล ด้วยเมลเดิมนะครับตั้งแต่แรกๆ แล้วก็มีการ save เก็บไว้นะครับ คล้ายๆกับการดู password Google สมัยก่อนนะครับ <coughs> นะครับโทษทีครับนะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากหน้าด้านนี้ไปก่อนนะครับ แล้วในเคสที่ว่า จำ password ไม่ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่ายังเข้า Facebook ได้นะนี่นี่นี่ผมพูดในเคสตัวนี้ก่อนนะครับจำ password ไม่ได้แต่ว่ายังเข้า Facebook ได้อยู่นะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook อ่าถ้าสมมุติว่าจำ password ไม่ได้ แล้วเข้า Facebook ไม่ได้ด้วย มันก็ต้องไปอีกเคสหนึ่งเลย คือไปทำเรื่องไปอะไรก็อีกอีกเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวค่อยว่าว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เราในเคสตัวนี้ก่อน ว่าเราจำ password ไม่ได้แต่ว่าเข้า Facebook ได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนเลยครับ แตะเข้าไปเลยครับ นี่ Facebook ของผมนะครับ เข้าไป เสร็จแล้ว ให้ไปตรงมุมขวาบนครับ นี่ครับให้มาตรงมุมขวาบนตัวนี้นะครับ ตรงรูปขีดสามขีดเนี่ยครับ แตะไปเลยครับ โอเค เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดมาตรงคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้วให้มาตรงการตั้งค่าครับ นะครับ ตรงการตั้งค่าปุ๊บทีนี้ก็แตะเข้าไปเลยครับ นะครับพอเข้ามาในการตั้งค่าแล้วให้เรามาตรง อ่า นี่ครับหัวข้อที่สองครับ การรักษาความปลอดภัย แล้วก็มาตรงการรักษาความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบครับ แตะเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าการเข้าสู่ระบบตรงนี้ นะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้ว มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่สองอันนะครับ ไอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมเข้ามาดูก่อน ตรงนี้โทษทีเมื่อกี้ผมลืมบอกตรงการเข้าสู่ระบบตัวนี้นะครับที่เราเข้ามาตรงนี้เพราะว่าเราต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับเราต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านนี้นะครับแตะเข้าไปเลย มันก็จะใส่รหัสผ่านปัจจุบัน แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าคือเราจำ password ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเข้าในเฟซได้อยู่แล้วเลยเข้ามาอย่างนี้ password ปัจจุบันเราจำไม่ได้นะครับ password ใหม่เราก็ตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับให้เรามาตรงหัวข้อนี้นะครับนี่ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ นะครับให้เราแตะนี้เลยครับ นี่นะครับพอมาหน้าตัวนี้แล้วนะครับมันก็จะโชว์ตัว การส่งรหัสส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าต้องการให้ทาง Facebook อ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาทาง G ทาง Gmail หรือส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนนะครับให้เราเลือกได้ตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นเป็นแนวทางนะครับว่าถ้าเราจำ password ไม่ได้ นะครับแต่ว่าตัว Gmail เนี้ยตัวเมลที่เราลงไว้เรายังได้อยู่จำได้อยู่ตัว เบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ยังมีอยู่อ่ะเราก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เสร็จแล้วก็ดำเนินการแล้วก็ทำต่อไปเลยจนจบเราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนตัว password ใหม่ได้นะครับไปสร้าง password ใหม่ได้นะครับอันนี้คือในทำในเคสที่ว่าเราไม่ได้ save ไว้ในตัว Gmail อะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าของใครจำไม่ได้ Gmail ก็ไม่ได้ save แล้วเข้ามาในหน้าตัวเนี้ย เมลที่เราเคยลงทะเบียนไว้เราก็จำไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันจะใช้วิธีการที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ต้องใช้วิธีการอื่นเลยอาจจะต้องส่งเรื่องไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นเป็นเป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆอย่าลืมถ้าเป็นไปได้เข้าไปดู password Facebook กันบ้างนะครับเข้าไปดูเข้าไปเก็บเข้าไปจดไว้ที่ไหนก็ได้นะครับให้เราจำได้คนเดียวเผื่อฉุกเฉินขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ